เหนื่อยอ่ะพี่
นิดหน่อยว่ะ
อืม
มึงแอบถ่ายรูปกูเหรอเนี่ย จะว่าไปมึงก็ถ่ายสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย พี่พูดจริงปะเนี่ย
เออดิ
ขอบคุณครับ
เออว่ะกูชอบอ่ะ
พี่เวลพี่
ว่าไงวะ
คือ ไหนๆเราก็จะจากกันแล้วอะพี่พี่ก็ต้องไปต่อมหาลัยอะผมก็ต้องไปหาโรงเรียนใหม่อะ ผมมีเรื่องอยากจะขอพี่ได้ไหมอะ
เฮ้ยอะไรอะว่ามาดิ
ผม อยากให้พี่เป็นแบบให้ผมอะ
บ้ากูไม่เคยถ่ายแบบ
มันไม่ยากอะพี่ นะครับ
ทำไมต้องเป็นกูอะ
ไม่รู้ดิก็ โรงเรียนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่คนไหนที่แบบ ที่ผมรู้จักแล้วสนิทเท่าพี่อะคือพี่แม่งแบบ เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของผมแล้วอะ ได้ไหมพี่ นะครับนะครับ นะ
เออเออก็ได้
นะครับอี้จริงไหมเนี่ยพี่
เออ
รักพี่ที่สุดเลยวะโอ้โห
มึงอย่าไอสัตว์เพื่อนกูเยอะ
อะไรพี่ชายอะไรโอ้โหไหนๆเราก็จะจบแล้ว
เอาไปเลย
ความอ่อนโยนที่ได้จากเธอความห่วงใย
เออ แต่ไงก็ขอบคุณนะครับ
เวอร์แล้วมึงอะ
ที่มีให้ฉัน
<laughs>
วันนี้ที่เราได้ผูกพัน
จะถ่ายที่ไหนอะ
ก็
ผ่านเรื่องราวกันมามากมายมีรอย
น่าจะในโรงเรียนเนี่ยแหละพี่
จัดท่าให้กูด้วยแล้วกัน
ยิ้มมีรอยน้ำตาแต่เธอ
จัดไป ไม่มีปัญหา
ก็ยังอยู่ตรงนี้
ระดับมือโปร
เธอรู้ไหม ว่าฉันนั้นมีความในที่อยากให้เธอได้รู
ขอบคุณนะค้รับ
คำพูดและความจริงใจที่
ไอ้สัตว์อย่า
น่ารักอะดิ
อยากให้เธอได้ฟังมาจากหัวใจ
ไม่เลยสักนิด
ให้เธอได้รู้จักฉัน ยิ่งได้รู้จักก็ยิ่งรักเธอ ยิ่งรักทุกทีที่เจอรอยยิ้ม
เย้ยไม่ต้องเลยมึงอย่า
ที่มีให้กันทำให้ฉัน
พี่ชายอะไรวะเนี่ยโอ้โห
เพื่อนกูเยอะมึง
ได้รู้ถึงคำว่ามีเธอ ยิ่งใกล้ก็ยิ่งรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ วันนี้จะขอพูดไปอีกคำ ฉันรักเธอ เธอน่ารัก ยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอ เธอรู้ไหม ว่าฉันนั้นมีความในที่อยากให้เธอได้รู้คำพูดและความจริงใจที่อยากให้เธอได้ฟังมาจากหัวใจ ให้เธอได้รู้จักฉัน ยิ่งได้รู้จักก็ยิ่งรักเธอ ยิ่งรักทุกทีที่เจอรอยยิ้มที่มีให้กันทำให้ฉัน ได้รู้ถึงคำว่ามีเธอ ยิ่งใกล้ก็ยิ่งรู้สึกอบอุ่น